สวัสดีครับ คนต่างสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะกับ ลุงไก่คนเมืองตากนะครับ รถด่วนเนาะข้ามโขงนะ รถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากเนาะรถด่วนคนเมืองตากนะครับ โอ้ ก็ ที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคเนาะ ผ่านนะครับก็เข้าติดกันมาก็หลายงวดเนาะ ตั้งแต่งวดวันที่ ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเก้า แล้วก็ วันที่หนึ่งเนาะงวดวันที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ว่างวดวันที่หนึ่งนี้แตกไปที่ตัวเจาะเนาะ ตัวรูดตัวเจาะนะครับรูดวิ่งแล้วก็ตัวเจาะ
ชุดวิน
ชุดวิ่งก็ครับ
คือแล้วแต่ที่เพื่อใครตามชุดไหนก็เข้าทั้งสามชุดเลย
และ ครับส่วน อันนี้ก็จะเป็นของวันที่สามเนาะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ
ค่ะ เข้าติดติด
ก็มา ครับมาดูงวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะ แนวทางนะครับมีเข้าไม่หลุดนะครับเด้อไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็อ่ะจับสมุดปากกาไปพร้อมๆกันเนาะไม่เสียเวลานะครับ รถด่วนข้ามโขงคนต่างๆนะครับงวดวันที่ หกตุลา หกแปดนะครับ ชุดวินครับเหมือนเดิมลุงไก่ให้ไว้ห้าตัวเนาะ พร้อม เก้า สอง เจ็ด หก สี่นะครับเก้า สอง เจ็ด หก สี่ สำหรับชุดวินเนาะ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งนะครับฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข่งสายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังกายเนาะ หกนะหก ลุงไก่เจาะให้ หกคู่ หกหางหกชุดนะครับ หกสามหกสี่หกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสี่แล้วก็สองเก้าเนาะ ลุงไก่จะเน้นนะครับทุกคลิปเนาะลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ บางครั้งที่ลุงไก่เจาะให้จับให้อาจจะไม่เข้าเนาะ แต่ถ้าชุดวินนะครับจะ ได้ทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
ไม่มีพลาดนะครับ
ชุดวินส่วนมากจะพลาดน้อย
ครับ
คือเปอร์เซ็นต์มาเยอะมากนะคะชุดวิน
ครับ แต่สองสามงวดที่ผ่านมาก็มาตัวเจาะเนาะเข้าตัวเจาะทั้งหมดนะครับ
ค่ะทั้ง ค่ะ
อ่ะงวดวันที่ ยี่สิบหกอันนั้น ลุงไก่ทำแต่ชุดวินกับตัวลูกวิ่งเพราะลุงลุงไก่ไม่มีเวลาเนาะแตกสามตัวเนี่ย
ค่ะ
แตกสามตัวนะครับ อ่ะ แนวทางนะครับเด้อมีเข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ สุดหลุดรอนเข้าสุดเข้ารอนจะหลุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับน่ากลัวนะครับยาวๆมาแล้วนะครับ แต่เอาอยู่เนาะ ลุงไก่เอาอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่าตีตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ขาดไม่ได้คือกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนาะ ดูอีกรอบนะครับ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชม
วัน วันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็พรุ่งนี้เนาะโอ้ลุงไก่ลืมนะครับจะจำวันไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ จันทร์ <laughs>
สมองเบลอแล้วครับอ่ะ อาจจะมาหรือไม่มาอาจจะเข้าไม่เข้านะครับเนาะก็มาลุ้นดูกันนะครับก็ถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะสองที่นั่งเนาะ
ลุงครับสองที่นั่งสามที่นั่งสี่ที่นั่งครับ
อยู่ที่ชุดวิน
ชุดวินนะครับเน้นลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับเด้อไม่เน้นตัวจรครับ
ค่ะ
ไม่เน้นตัวจรครับเน้นที่ชุดวินนะครับ อ่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะลุงไก่คนเมืองตากนะ ขอจบที่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับคือกำลังใจเนาะที่ขาดไม่ได้กดติดตามไว้นะครับอ่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปังปังปัง